สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับพลอยอีกแล้วค่ะ กับช่อง PloyJay Story มื้อนี้ทุกคนค่ะ กับบรรยากาศก็สิเป็นแปลกๆแน่นะคะ คนก็สิหลายแน่จ้า มื้อนี้นะคะ เป็นวันสำคัญนะคะ ของคนในครอบครัวของพลอยเองค่ะ นั่นก็คือเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของครอบครัวของเรานะคะ นั่นก็คือยายทวดเนาะค่ะเนาะ อายุปีนี้ของยายนะคะ ก็คือ 96 แล้วค่ะ อายุหลายแล้วเนาะจ้ะเนาะ ปีนี้นะคะ ก็จะเป็นสเปเชียลหน่อยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบว่าพิเศษหน่อย เพราะว่าคนมาเยอะค่ะทุกคน ต่างคนก็ต่างถือของขวัญมา คนนั้นก็ถือแพมเพิร์สมา คนนี้ก็ถือแบรนด์มานะคะ ทุกคน ยิ่งใหญ่อีหลีค่ะ จัดใหญ่เกินเบอร์ตลอดนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพลอยนะคะ แล้วก็ที่พลอยทำกับข้าวเมื่อกี้ก็จะเป็นบ้านยาย บ้านที่แม่ใหญ่หรือว่ายายทวดอยู่นะคะ ทุกคน บ้านที่ยายทวดอยู่นะคะ ก็จะมียายพลอยดูแลค่ะ แล้วก็คุณแม่พลอยนะคะ อยู่กันประมาณ 3-4 คนเนาะค่ะเนาะ พ่อพลอยนี่ก็จะอยู่บ้านพลอยบ้าง บ้านยายบ้างนะคะ สองหลังนี่แหละค่ะ ทุกคน ย่างไปกับพ้อกันแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กันน้อยเดียวเองจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ก็จะมี วันนี้จะทำทอดลูกชิ้น ทอดไก่ ย่างหมู ชาโค อะไรประมาณนี้นะ นี่พี่น้องบรรยากาศนะคะ พี่น้องก็จะหลายจักหน่อย อันนี้เบาๆนะคะ บ่ทันได้มาครบเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หลานเขย ลูกเขย เหลนเขย เยอะแยะไปหมดจ้า <laughs> นี่จ้ะ มาถึงตรงนี้ค่ะทุกคน เมนูไก่ทอดนะคะ คุณตาพลอยทำอร่อยมากนะคะ เป็นคุณตาก็คือลูกชายของยายทวดค่ะ เขาทำกับข้าวอร่อยนะคะ แล้วก็สิเฮ็ดแบบนี้ค่ะ ว่าเป็นกระปุกกระปุกไว้ พอมาถึงก็ทอดเลยค่ะ คือแกจัดเตรียมหมดให้ทุกอย่างนะคะ ส่วนแม่ครัวเสื้อแดงนะคะ ที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็เป็นภรรยาของคุณตาพลอยที่เตรียมกับข้าวมานี่แหละค่ะทุกคน ทุกคนเขาก็จะแชร์เงินกันนะคะ ออกมากออกเล็กไม่สำคัญค่ะทุกคน แต่ว่าทุกคนมีหัวใจเดียวกันก็คือ อยากทำให้แม่ใหญ่เฮามีความสุขนะคะ แล้วก็มีวันดีๆเนาะ ลาวสิได้อยู่กับเฮาไปโดนๆนะคะ สำหรับนี่พลอยก็ทำเต็มที่นะคะทุกคน บ่อั้นจ้ะ คุณเจก็อายจ่ายเต็มที่ เว้าผิดเว้าถูก มีฮอดคาราโอเกะเด้ทุกคนค่ะ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ ลูกหลานก็หลายอยู่จ้ะ บางคนเขาก็ถือของมา มีอิหยังก็ถือมาแชร์กันกินด้วยกันนะคะ บ้านนี้ทำกับข้าวอะไรมา บ้านนี้หุงข้าว บ้านนี้ย่างหมูย่างไก่จั่งซี้ เขาก็ถือกันมา กินข้าวแล้วอิ่มหนำสำราญมีความสุขแล้วค่ะทุกคนค่ะ ใกล้ถึงเวลานางเอกจะออกแล้วค่ะทุกคน นางเอกของเรื่องของเรานะคะ นี่ค่ะ ลงมาแล้วค่ะ อันสิให้หลานเขยไปอุ้ม ให้ลูกเขยไปอุ้มบ่ได้เด้ค่ะทุกคน ลาวบอกว่าบ่เป็นหยัง ลาวย่างเองได้นะคะ นี่ลาวกำลังเตาะๆมา พี่น้อง ลาวแข็งแรง แข็งแรง คนนี้แหละค่ะที่พลอยอันเคยเฮ็ดคลิปไปตอนที่ว่ายายนอนโรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะ หลายๆคนก็แบบเป็นห่วง หลายๆคนก็ให้แบบอวยพรมาขอให้คุณยายแข็งแรง ตอนนี้คุณยายแข็งแรงนะคะ ทุกคน อาบน้ำได้เอง กินข้าวได้เอง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ให้ลูกหลานลำบากเลยค่ะ แต่ว่าลูกหลานก็ยังต้องพยุงแกอยู่เนาะ เพราะว่าเวลาคนแก่ที่เขาหกล้มแล้ว เขาจะไปเลยนะทุกคน ร่างกายมันจะบ่ได้ฟื้นฟูเหมือนอายุน้อยอย่างเฮาที่ว่าเฮาแบบสาวๆอยู่จั่งซี้ ตอนนี้คนก็เริ่มมาเรื่อยๆค่ะ นี่จะเป็นแฟมิลี่นะคะ My Family เนาะทุกคนค่ะ แฟมิลี่ก็จะใหญ่ประมาณนี้แหละจ้ะ มีความสุข มีแต่ลูกหลานลาวเด้ทุกคนค่ะ ยายทวดมีลูกสี่คนนะคะ ผู้ชายสามคน ผู้หญิงหนึ่งคนค่ะ ก็คือคุณยายพลอยนะ ที่ดูแลคุณยายทวดอยู่ตอนนี้ แล้วก็ทุกๆคนค่ะ เขาก็ดูแลยายทวดดีนะคะ เวลายายทวดเจ็บไข้ได้ป่วยจั่งซี้ เขาก็ดูแลเพิ่นดีทุกคนเลยค่ะ ลูกหลานเนาะค่ะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไหนนะคะ มีความแบบกระตือรือร้น แอคทีฟนะคะ ที่อยากจะดูแลลาวจั่งซี้แหมค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ให้น้องเป็นตากล้องกะสิว่าอ่อนอวยแหน่เด้อค่ะทุกคน ขออภัยหลายๆค่ะ นี่เป็นบรรยากาศค่ะ เป่าเค้ก พลอยบ่สามารถที่จะเปิดเพลงให้ทุกคนฟังได้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าบรรยากาศจริงๆ เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เพลงนะคะ พลอยก็ปิดเสียงไว้แล้วก็พากย์เสียง ขออภัยหลายๆค่ะทุกคน นี่ทุกคนก็มีของขวัญ มีแพมเพิร์ส มีแบรนด์ซุปไก่สกัดนะคะ ที่ยายทวดแกชอบกินค่ะ ยายทวดนี่ลาวสิมักกินแบรนด์ซุปไก่สกัดค่ะ ลูกหลานนี่ต้องซื้อมาให้ลาวตลอดนะคะ แล้วเวลาที่แกป่วยแกก็จะชอบกินเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศเป่าเค้กก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ทั้งอันเหลนทั้งหลานพี่น้องเอ้ย อยากเป่าเค้กอันน้อยๆ บอกอันน้อยๆนั่นพี่น้องคะ คนในครอบครัวนะคะ มีความคิดเหมือนกันหมดเลยค่ะ อยากเฮ็ดให้ยายทวดตอนที่ลาวยังมีชีวิตอยู่ค่ะ ลาวไปแล้วจากโลกนี้ไปแล้ว สิมาเคาะโลงให้ลาวกินข้าว คงสิบ่มีความหมายค่ะทุกคนค่ะ อันนี้พลอยเว้าในความเป็นจริงนะคะ บ่โลกสวย ทุกคนมีความคิดเหมือนกันเบิดเลยค่ะ ในครอบครัว เฮาเฮ็ดให้ลาวตอนที่ลาวมียังชีวิตอยู่ เฮ็ดให้ลาวมีความสุขที่สุดเลยค่ะ ลาวสิได้อยู่กับเฮาไปโดนๆเนาะค่ะเนาะ เท่าที่ลาวสิอยู่กับเฮาได้จ้า อันนี้สิเกิดขึ้นบ่ได้เลยค่ะ ถ้าบ่มีความคิดของลูกชายหล่าของแม่ใหญ่นะคะ ก็คือผู้ชายเสื้อสีม่วงที่นั่งอยู่ข้างหน้านะคะทุกคน นั่นคือลูกชายหล่าหรือลูกชายคนสุดท้องของยายทวดนะคะ ที่ว่าลาวเป็นคนคิดว่าลาวสิจัดงานวันเกิดนี้ให้แม่ของลาวค่ะ นี่ก็คือทุกคนความคิดตรงกันหมดเลยนะคะ ว่าจะทำให้ยายทวดแล้วก็เต็มใจแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ นี่ทุกคนเห็นลาวฟ้อนบ่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศเด้อค่ะ 96 แล้วยังแจ๋วนะคะ พลอยก็หวังว่ายายทวดจะอยู่กับคนในครอบครัวของเราไปอีกนาน 100 ปีเลยค่ะทุกคนค่ะ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศจ้า พออยู่นำกันมันก็เกิดความผูกพันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศนะคะ ลูกหลานลาวเนาะค่ะ <laughs> ก็สิร้องเพลงคาราโอเกะ บรรยากาศประมาณนี้ค่ะ มีการแจกทิปแจกหยังกันเนาะจ้าเนาะ ลาวเห็นแล้วก็มีความสุขค่ะ ลาวบอกว่าลูกหลานได้มาตุ้มมาฮุมกันเนาะ แล้วมันเป็นภาพบรรยากาศที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เห็นได้บ่อยๆนะคะ แบบว่าบรรยากาศที่ลูกหลานเขาจะมารวมตัวกันแบบนี้ แล้วก็แบบให้บรรยากาศแบบเนี้ยค่ะทุกคนค่ะ รวมไปถึงบรรยากาศแถวบ้านพลอยค่ะทุกคน ก็บ่ได้มีบ้านหลายเนาะค่ะเนาะ เวลาร้องคาราโอเกะนี่ก็เต็มที่ไปเลยค่ะ แต่ว่าข้างบ้านอีกข้างบ้านยายนี่ขออนุญาตเขาแล้วเด้อค่ะ ทุกครั้งที่พลอยจะจัดงานปาร์ตี้นะคะ ต้องขออนุญาตเขาว่ามื้อนี้มีงานปาร์ตี้เด้อค่ะ ขออนุญาตหลายๆ แบบใช้เสียงแหน่จักหน่อยนึง ลาวก็เข้าใจค่ะ เป็นวัยรุ่นเนาะค่ะเนาะ ลาวอยู่กันสองคนสามคน ในส่วนตรงนี้เฮาก็ต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านหรือข้างบ้านเขาก่อนเนาะจ้าเนาะ เพื่อให้ตรงนี้ก็ต้องขออนุญาตลาวก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาก็จัดปาร์ตี้เลทเวลาเนาะจ้าเนาะ อันนี้ข้างบ้านเขาก็โอเคนะคะทุกคนนะคะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศค่ะ มีทั้งคนในครอบครัวมาร่วมงาน แล้วก็มีทั้งเป็นเพื่อนมิตร สนิทนะคะทุกคนนี่ค่ะ ที่เขาเคารพยายทวด ที่เขาฮู้จักยายทวด เขาก็มาแล้วก็ซื้อของมาให้ ผลหมากรากไม้ แล้วก็บางคนก็ให้เป็นเงิน บางคนก็ให้เป็นของใช้ แพมเพิร์สอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เขาก็สิฮู้ของจำเป็นของแม่ใหญ่ว่าแม่ใหญ่เนี่ยต้องใช้อิหยังแน่ แพมเพิร์สไซส์ L เนี่ยค่ะทุกคน เขาก็สิฮู้กันว่าแม่ใหญ่ใช้อันใดอันใดเนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศลูกหลานนะคะ มีความสุขจอยๆ ม่วนจอยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในช่วงของตอนคืนนะคะ ตอนแรกคิดว่าพรุ่งนี้เช้าตื่นมาคงจะได้แบบเก็บกวาดอะไรเงี้ยทุกคน บ่จบค่ะทุกคนค่ะ ยังมาต่อค่ะทุกคน พวกอันลุงป้าน้าอา อุ้ยพี่น้องเอ้ย ตื่นมา เพราะว่าขออภัยหลายๆค่ะ แอลกอฮอล์เหลือนะคะทุกคน ก็ขออันใดสิ่งใดดีก็รับไปเด้อค่ะทุกคน แต่สิ่งใดบ่ดีก็บ่ต้องลอกเลียนแบบพลอยนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นซอยจุ๊ค่ะ พลอยกินนะคะทุกคนค่ะ ขออภัยหลายๆ ใครที่ไม่กินก็ต้องขออภัยเลื่อนผ่านได้นะทุกคนค่ะ แต่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเมนูนี่นะคะ โดนๆพลอยกินนะคะ พลอยบ่ได้กินนำกันเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้กินแบบถี่ๆ หรือว่าติดกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้โดนๆกินค่ะ ก็เลยกินได้ อันนี้พลอยมักกินเนาะจ้ะเนาะ อันนี้นะทุกคน บรรยากาศตอนเช้าก็สิเป็นประมาณนี้นะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพลอยสิให้ทุกคนได้ไปชมบรรยากาศ ประมวลรูปภาพบรรยากาศงานวันเกิดยายทวดเนาะค่ะเนาะ และบรรยากาศรอบๆแถวบ้านนะคะ ว่าเป็นยังไงไปชมกันเลยจ้าพี่น้องจ้า